สวัสดีค่ะวันนี้เรามาพบกับรายการ
สวัสดีค่ะ Novel Talk
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวนิยายเรื่องอะไรคะคุณโบนัส
เรื่องหงส์สยายปีก เย
ใช่ อยู่ใน top สิบเลยนะคะ
้
บนหน้าเว็บไซต์ Thai Novel นะคะ
ว้าว
ถ้าใครฟังการรีวิวนิยายครั้งนี้แล้วชอบอยากจะไปอ่านอยากติดตามนะคะ สามารถคลิกไปได้เลยที่หน้าเว็บเนาะ
ไทยโนเวลนะคะทุกคนติด top สิบไม่ต้องค้นหาเออ
ใช่ อยากจะบอกว่ายอด
ดีมาก
ดีมาก เพราะว่าสนุกมากใช่
ยอดปังมาก
ผู้แปลเพิ่งแปลไปสามสิบกว่าตอนเองเนาะเออ่แต่ว่าคนติดตามค่อนข้างเยอะเลย
ใช เยอะ ใช่ใช่
อ่าเรามาเริ่มกันดีกว่านะคะ
โอเค
นิยายเรื่องหงส์สยายปีกเนี่ยนะคุณโบนัส เริ่มเรื่องมาเนี่ยเขาตัวนางเอกอ่ะเขาจะเขาจะชื่ออ่าจิงยุ่นเฉาแต่ว่าในที่นี้เราจะเรียกจริงๆชื่อเล่นของเขาชื่อจริงๆใช่จริงๆเนี่ยเป็นเด็กที่เหมือนว่าเป็นเด็กกำพร้าที่โดนทิ้งอยู่ข้างถนนนะคะแล้วก็มีตระกูลตระกูลหนึ่งไปพบเข้า
จริงๆอุ้ยชื่อน่ารัก อืม
อืมแล้วทีเนี้ยเผอิญว่าภรรยาของตระกูลนั้นน่ะกำลังตั้งท้องอยู่พอดี
อ่า
อ่าซึ่งภรรยาก็เลยเก็บเด็กที่ที่จริงๆอ่ะเออไอไอตัวจริงๆที่ถูกถูกทิ้งอยู่ข้างถนนน่ะนะคะเก็บมาแต่ว่าในใจอ่ะเขาก็รู้สึกว่าเด็กคนเนี้ยอาจจะเป็นภาระในอนาคตเพราะว่าเขาก็ท้องลูกแฝดอยู่ด้วยแปลว่าถ้าเก็บจริงๆมาเลี้ยงจะมีลูกสามคนใช่ไหมคะ
ถูกทิ้ง เออ เก็บมา อ้าว กำลังท้อง ใช่
แล้วด้วยพื้นฐานของตระกูลเนี้ยเขาไม่ใช่
คนร่ำรวย
คนรวยอืมเป็นแบบเอ่อตระกูลปานกลางเลยแบบว่าพอกินพอใช้อะไรประมาณนี้
อ๋อ
เสร็จปุ๊บด้วยตัวภรรยาของตระกูลเนี้ยตระกูลนี้ชื่อตระกูลเฉียวนะคะเราจะเรียกภรรยาว่าเย่ฉินนะคะเขาชื่อเย่ฉินอ่ะตัวภรรยาเนี่ยนะเขามีความเชื่อเรื่องดูดวงเขาก็เลยเลือกที่จะไปดูดวงกับหมอดู
อืม อืม
ที่เขาแบบไปประจำ
ไปประจ
ใช่แล้วทีเนี้ยหมอดูอ่ะได้บอกเย่ฉินนะคะว่าเด็กที่เขาเก็บมาเลี้ยงเนี่ยจะสามารถเป็นเกราะหรือเป็นเครื่องรางสำหรับตระกูลได้ใช่เหมือนว่าเด็กคนนี้มีชะตาที่แบบสามารถปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้ออกจากตระกูลได้ซึ่งเย่ฉินเนี่ยก็รักลูกที่อยู่ในท้องของตัวเองมากอืมเธอก็เลยเลือกที่จะเก็บเด็กคนนี้เอาไว้เพราะว่าหมอดูบอกว่าถ้าถ้าเก็บเด็กคนนี้ไว้อะจะทำให้ลูกของลูกของตัวเองอะแบบเจริญรุ่งเรืองอะไรแบบเนี้ยแบบมีชะตากรรมชีวิตที่ดีเพราะว่าเอาไอ้เด็กที่โดนเก็บได้เนี่ยมาป้องกัน
ำ โอ้โห อืม อ่า ปลอดภัยอ๋อเลยด้วยด้วย อ่าเอามาส่งเสริมมาอะไรก็ว่าไป
ใช่ แล้วทีเนี้ยมันก็ด้วยความที่แบบก็ไม่ได้รวยเนาะ
อืมอืม
เออก็แบบเลี้ยงเด็กคนนี้มาโดยที่ทีทเด็กคนเนี้ยเป็นเหมือนคนใช้ในบ้าน
ว่าแล้วอุ้ยเราเป็นไง
อืมใช่แล้วก็เด็กคนเนี้ยก็ถูกโขกสับสารพัดอย่างเช่นเวลาไปโรงเรียนก็จะไม่ได้ไปด้วยกันเหมือนว่าพ่อกับแม่ก็จะไปส่งลูกของตัวเองที่เป็นลูกแฝดเนี่ยนะด้วยตัวเองแต่ว่าไอตัวจริงๆเนี่ยก็จะจะไปตามมีตามเกิดอะไปยังไงก็อ่าใช่จะไปยังไงก็ไป
อืม อ่า แล้วแต่เลยไปยังไงก็ไป
เวลาตื่นเช้ามาทุกเช้าตัวจริงๆเนี่ยนะคะตัวเด็กที่ถูกเก็บมาเลี้ยงเนี่ยก็จะต้องทำกับข้าวซักผ้าถูบ้านทำทุกอย่างที่คนในตระกูลสั่ง
อืม อื
เหมือนเลี้ยงไว้เป็นทาสอ่ะ
ม อ่าเข้าใจ
อืม ซึ่งในตอนนั้นนะคะไอตัวนางเอกจริงๆเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าตัวเองอ่ะ
ถูกเก็บมาเลี้ยง
ใช่แต่ว่าคนทางตระกูลทางพ่อแม่แล้วก็พี่น้องเด็กแฝดทั้งสองคนเนี่ยก็รู้รู้หมดแล้วก็โขกสับนางอ่ะ
อ่า รู้ อ่า
ซึ่งด้วยความที่นางเป็นเด็กดีเนาะนางก็แบบปฏิบัติทุกอย่างตามคำสั่ง
อ่า
อ่าทีเนี้ยอยู่มาวันหนึ่งอยู่ๆเธอก็ตื่นขึ้นมาโดยที่ไม่รู้ว่าทำไมถึงหลับหลับไปได้ยังไง
อยู่ๆก็ตื่นขึ้นมา
ใช่ แล้วทีเนี้ยเธอก็ตื่นขึ้นมาเพราะว่าได้กลิ่นของโจ๊ก
อุ้ย
แบบลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วก็เห็นว่าทุกคนอ่ะยืนล้อมเตียงอยู่
อ่า
ไอ้แม่พ่อแล้วก็เด็กแฝดก็ยืนล้อมล้อมเตียงอยู่แบบเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างอะไรประมาณเนี้ย
อุ้ยน่าจะโดนใช้จนเป็นลมวันเนี่ย
แต่ว่าเย่ฉินเอ้ยเย่ฉินวะแต่ว่าจริงๆเนี่ย
จริง
ก็รู้สึกว่าแบบทำไมฉันถึงมาอยู่ตรงนี้
ๆอ่าอ่า
ทำไมฉันถึงมานอนตรงนี้นี่มันเป็นเหตุการณ์ตั้งแต่ห้าปีที่แล้วนี่
อ้าว
แปลว่าเย่ฉินมีตัดได้ไหมคำว่าเย่ฉิน
ไม่เป็นไรก็ตัดแล้วก็เดี๋ยวต่อ
โอเคโอเคหนึ่งสองสามจริงจริงๆเนี่ยมีชีวิตที่อยู่ใต้แรงกดดันของตระกูลเฉียวจนอายุยี่สิบปี
ยี่สิบปี
แล้วแม่แม่ที่เก็บเธอมาเลี้ยงเนี่ย
อ่า
ตายไปตั้งแต่เธออายุสิบห้า
อ่า
ซึ่งพอไอตัวภรรยาตายไปใช่ไหมคะคนที่เป็นพ่อก็พยายามที่จะข่มขืนขืนใจ
จริงๆโอ้โห
จริงๆตั้งแต่อายุสิบห้าแล้วก็บังคับให้เธอลาออกจากโรงเรียนเพื่อที่จะแบบให้มาอยู่บ้านคอยดูแลปฏิบัติแล้วก็เป็นที่ระบายอารมณ์ของตัวสามี
ความใครด้วยอืม
ใช่แล้วทีเนี้ยแต่ว่าจริงๆก็คือสู้สุดฤทธิ์เลยนะ ต่อแต่เขาแต่มันก็กตัญญูแบบว่าอยู่บ้านทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ยอมให้โดนให้ตัวเองโดนข่มขืน
เออเออ เออเออ
พอเสร็จปุ๊บตอนที่จริงๆอายุครบยี่สิบปีไอตัวพ่อเนี่ยก็พยายามที่จะข่มขืนอีกครั้ง
อืม
ซึ่งจริงๆอ่ะพยายามที่จะต่อสู้แล้วได้พลั้งมือฆ่าพ่อเข้าใจปะ
อืม
แล้วทีเนี้ยพอมันพลั้งมือฆ่าพ่อไปใช่ไหมไอตัวลูกที่เป็นแฝดอ่ะมันก็นิสัยไม่ดีอยู่แล้วเนาะ
อืม
เออมันก็เลยแจ้งจับจริงๆแล้วก็ใส่ร้ายว่าจริงๆเนี่ยแบบ
ฆ่าพ่อมัน
ฆ่าพ่อมันเจตนาที่จะฆ่าพ่อไม่ได้พูดถึงเรื่องที่โดนข่มขืนเลย
อ่าอุ้ยมันไม่เข้าข้างจริงๆอยู่แล้วแน่
ใช่ เสร็จปุ๊บอีจริงๆเนี่ยก็เลยไปตายในคุกตอนอายุยี่สิบปี
ๆอ๋อ
ทีนี้ความยังไม่ซ้ำร้ายมันอะตื่นขึ้นพอมันตายใช่ไหมตอนนั้นมาอายุยี่สิบปีมันตื่นมันตื่นมาอีกทีคือมันมาอยู่ในร่างของตัวเองตอนสิบห้าแบบห้าปีที่แล้วตอนที่
เออ ที่บอกว่าตื่นมาได้กลิ่นโจ๊กอะนะ
ใช่อันนั้นน่ะจิตของมันน่ะ
ที่กลับมาอยู่ในร่างเดิมที่เดิมอีกเหรอวะ
ใช่จิตของมันน่ะคือจริงๆตอนอายุยี่สิบ
อ่า
แต่ว่ากลับไปเกิดในร่างอายุสิบห้าปีคือห้าปี
ร่างสิบห้า ที่แม่ยังไม่ตายด้วย
ใช่ใช่
อ่า
แล้วทีเนี้ยพอมันก็ รู้สึกตัวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็เลยแบบพยายามค้นคิดว่าแบบชีวิตมันที่ผ่านมาตลอดยี่สิบปีที่มันผ่านมาเนี่ย
อืม
มันถูกโขกสับอะไรบ้าง
อืม
พอมันได้กลับมามีชีวิตปุ๊บมันก็เลยเลือกที่จะไม่ยอมอีกต่อไปแล้ว
อืม
เออและทีเนี้ย มันก็เหมือนว่าดิ้นรนทุกอย่างให้แบบตัวเองแบบ อย่างเช่นโจ๊กใช่ปะที่มันที่บอกว่ามันตื่นมาแล้วได้กินโจ๊ก
อืม
ไอ้โจ๊กอันนั้นอ่ะมันเป็นโจ๊กที่เย็นแล้วแล้วก็ถ้ากินอ่ะท้องเสียแน่นอน
อ่า
แบบเก็บมาหลายวันแล้วอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะมันก็เลือกที่จะไม่กินโจ๊กนั้นแล้วก็ไปต้มโจ๊กใหม่ซึ่งอีพ่อแม่แล้วก็พี่น้องมันอ่ะก็พร้อมที่จะโขกสับมันใช่ปะแล้วก็แบบบังคับให้มันอ่ะกินโจ๊กอันนี้ซะเพื่อที่จะไม่ให้
อ่า โจ๊กเย็น
วันจันทร์หน้าของมันอ่ะ สามารถไปสอบปลายภาคได้เพราะว่ามันอ่ะเป็นเด็กที่เรียนเก่งที่สุดในห้อง
อ่า
ที่สุดในโรงเรียนอะไรประมาณเนี้ยและอีน้องสาวมันอะ ที่เป็นฝาแฝดอะเหมือนแบบก็เก่งอะแต่ว่าเก่งรองมันอะ
โง่เหรอ เก่งลอง
ใช่มันอะอยากที่จะเก่งเป็นอันดับหนึ่งมันก็เลยวางแผนให้อีจริงๆเนี่ย
กินโจ๊กเย็นซะ
กินโจ๊กที่เย็นแล้วท้องเสียจะได้ไม่ต้องไปสอบมันจะได้ขึ้นเป็นที่หนึ่ง
อืม อืมเร็วระยำจำบอนมาก
อืมคือนิสัยไม่ดีทั้งตระกูล
เออ
ไอ้ตระกูลเฉียวเนี่ยแต่ว่าไอ้จริงๆเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบเป็นเด็กที่เคยยอมมาก่อน
อ่า
แล้วมันก็ ตายในสิ่งที่มันไม่ได้ทำอ่ะ
อ่า
เออแล้วพอมันได้มีโอกาสที่จะมาแบบเกิดใหม่อ่ะมันก็เลือกที่จะแบบไม่ทำแบบเดิมอีกแล้วฉันจะไม่ยอมอีกแล้วฉันจะสู้สู้จนขาดใจไปข้างนึงอะไรประมาณเนี้ย
อ่า อ่าก็คือย้อนกลับมาในวัยสิบห้าก็คือยังจำทุกเรื่องราวทุกอย่างได้อุ้ยมันนะคะแบบนี้
ใช่จำได้ทุกอย่าง แล้วก็แบบ จำได้ทุกอย่างแล้วก็เลือกที่จะแบบต่อสู้
อ่าแล้วเขาบอกไหมอ่ะในคุกตายเพราะอะไร
ไม่ให้ชีวิตตัวเอง ก็เป็นไข้หวัดตายอะไรแบบเนี้ยเหมือนแบบโดนขังแบบคุกใต้ดินคุกอะไรแบบเนี้ย
อ๋อไม่ได้รับการดูแลดีอะไรอย่างงี้เนาะ อืม
เออ
วิน่าติดตาม
แล้วที่สำคัญรู้ไหมคะเรื่องเนี้ยมันจะมีการปลูกผักปลูกสมุนไพรแล้วตัวจริงๆเองเนี่ยเป็นเด็กอัจฉริยะนะมีโลกอีกใบหนึ่งอะอยู่ในสิ่งสิ่งหนึ่งแต่เราจะไม่บอกว่าคือในอะไร
อ๋อ เอ้าไม่บอกเฉยเพิ่งมาบอกตอนจะจบ
ใช่แบบว่ามีโลกของตัวเองอะโลกนั้นอะเป็นโลกที่สามารถดลบันดาลทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองอยากอยากจะมีอยากจะได้
เอาเหรออ่ะแต่ก็เข้าไปคนเดียวงี้เหรอ
ใช่ ใช่เข้าไปได้คนเดียว
อ๋อ
อืมแล้วสุดท้ายแล้วอ่ะจริงๆก็รู้นะว่าตัวเองอ่ะมีแบบว่า มีชาติกำเนิดมาจากใคร
ที่ดีด้วยแหละมั้งเนี่ย
อืมใช่แบบมีชาติจำมีชาติกำเนิดมาจากใครทำไมมันถึงส่งผลมาให้ชีวิตมันถึงลำบากขนาดนี้เพราะว่ามันมีเหตุผลหนึ่งสองสามสี่ที่ทำให้มันอ่ะต้องชีวิตลำบากเพื่อที่จะ
อ๋อ
เป็นหงส์สยายปีกในอนาคต
โอ้ ต้องเป็นลูกท่านเมืองหรืออะไรอย่างงี้เพื่อแบบว่าเอามาทิ้งอะไรอย่างงี้แน่เลย
ไม่บอก ไม่บอกไม่บอก
เอ้ยสำหรับใครนะคะที่ชอบแบบว่านิยายแนวปลูกผักทำสวนสมุนไพร่ในนี้เรื่องนี้คือตอบโจทย์มากแนะนำเลย
ใช การทำธุรกิจแบบว่าสร้างธุรกิจเป็นของตัวเองอะไรแบบเนี้ยอืมด้วยน้ำพักน้ำแรงและความฉลาดของตัวเอง
อืมใช่อย่าลืมไปติดตาม เออ
ใช่ต้องไปติดตาม
อ่านและจีเนียสแน่นอน <laughs> งั้นวันนี้นะคะเราก็ต้องขอบคุณคุณโบโซมากนะคะที่เข้ามารีวิวนิยายช่วยเราเนาะสำหรับเรื่องหงส์สยายปีกนะคะทุกคนต้องไปติดตามนะคะ
ค่ะ ค่ะยังไงขอฝากไว้ด้วยนะคะ
<laughs> วันนี้ก็ต้องลากันไปแล้วนะคะพบ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ